เราก็จะพามาดูเบื้องหลังของบ้านธรรมชาติซีฟู้ดนะ
มิสแกรนด์เลยอะไร
มือกัน
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อพี่เด้อเด้อดังเด้อหลักๆเลยก็คือกรุงเทพมหานคร
ยี่
ดันเวอร์
สองสามเออสี่เออ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seafood Therapy กับยี่หร่านแกชันบีเดวีสนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูเบื้องหลังของบ้านธรรมชาติซีฟู้ดนะ ว่าเวลาเรามีประชุมเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างแล้วก็เราจะมีการพิสูจน์ด้วยนะ ว่าสิ่งที่เรา train สิ่งที่เราสอนกันแล้วเนี่ยทุกคนจำได้กันไหมจะมีการทดสอบกันด้วยนะ ตามกันมาดูเลยค่ะ อ่ะวันนี้เราก็คัดเลือกตัวตึงกันแล้วนะคะว่าน้องพนักงานของเราทีมของเราคนไหน จะมาเริ่มเล่นเกมกับเราก่อนคนแรกเลยค่ะอ่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ
พี่ออยอยู่ประจำสาขาอะไรทำงานกับเรามานานขนาดไหนแล้วคะ
ก็อายุงานก็ เก้า ปีนะคะ แล้วก็อยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันเลยนะ ว่าวันนี้พี่ออยของเราจะได้คำถามอะไรค่ะ ไม่บอกมีการเปิดป้ายอ่ะ
ให้เลือกใช่ไหมคะ
ให้เลือกได้เลย
เหมือนเหมือนมิสแกรนด์เลยอะไรประมาณนั้นอ่า
เหมือนกัน แถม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  สินค้าขายดีของเราห้ารายการขึ้นไป สิบวิไปค่ะ
แซลมอนนอร์เวย์ค่ะ แล้วก็คิงแซลมอนค่ะ
อ่า
เมนู อาร์ ที อี ข้าวดงบุรีค่ะซูชินิกิริค่ะ
อ่ะ
ยำแซลมอนสุดแซ่บค่ะ
พร้อมนะคะเห็นไหมตัวตึงของบ้านธรรมชาติซีฟู้ดของพี่ออยของเราอ่ะรางวัลนี้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เย
เออ้ อ่ะคนต่อไปนะคะจะบอกเลยว่าแม่ยกสาวยกพ่อยกเตรียมตัวกรีดกันเลยคนนี้คือหนึ่งในตัวตึงธรรมชาติซีฟู้ดยินดีต้อนรับพี่บุญธรรมเลยค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้ยเอายาวยาวยาวเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อพี่เด้อเด้อดังเด้อ อ่าครับอ่าสวัสดีครับผมบุญธรรมสุวชัยนะครับหัวหน้าสาขาท็อปคิตตันนะครับจะผลักดันหัวหน้าสาขานี้ให้ดีขึ้นครับผม
เกมอะไรมีสามแผ่นให้เลือกนะคะ อ่าให้บอกแซลมอนของเราห้าชนิดขึ้นไปเด้อ
ได้ครับผม
แต่ด้วยความที่เราเป็นดาราเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนแหล่ที่ทุกคนติดตามกันเราขอให้เป็นเวอร์ชันแหล่ด้วยอ่ะ
ครับ ได้ ได้ครับ
ไปค่ะ
นอร์เวย์เทาไฟยอตคิงแซลมอนแทสเมเนียนออสเตรเลียแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดคือเท้าแช่แข็งที่ขายดีที่สุดนะครับแอตแลนติกครับผม
แซลมอนแอตแลนติกสุดท้ายที่บอกเนี่ยมันไม่ใช่สายพันธุ์ไงด้วยความเป็นดาราเราก็เลยอยากเห็นดาราถูกทำโทษบทลงโทษ
กินวาซาบินะ
คือสะกดจำยี่สิบทีจัดไปค่ะพี่
ได้ครับ หนึ่ง
หนึ่ง สิบยี่สิบเอาไม่ได้ไม่เอาโอเค
ก็ยี่สิบแล้วไง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว หายใจก่อน เห็นไหม
ฝากช่อง TikTok บุญธรรมโชคสิรินะครับตอนนี้สิบเค
อ่า อ่า
แล้วนะครับ
แนะนำตัวเองเลยค่ะพี่อั๋น
สวัสดีครับ ผมชื่อยันยงมโนขันธ์ครับ ตอนนี้รับผิดชอบดูแลอยู่ สิบห้า สาขาครับ
พี่อั๋นอยู่เป็นทีมของเรามานานขนาดขนาดไหนแล้วนะคะ
ปีนี้ย่างปีที่ สิบหก ครับผม
หล่อมากอ่า จังหวัดที่มีสาขาของเรา ห้า จังหวัดขึ้นไป บอกก่อนเลยว่า Thammachart Seafood เรามี สองร้อย กว่าสาขาทั่ว ประเทศไทยนะ หนึ่ง สอง สาม
หลักๆเลยก็คือกรุงเทพมหานครเป็นสาขาที่เยอะเอ่อเป็นจังหวัดที่เยอะที่สุดนะครับของสาขาเราแล้วก็
อ่ะ ห้าจังหวัดนะห้าจังหวัด
อ่าแล้วก็อ่าขอนแก่นโคราชกรุงเทพอุบล
สิบวิ
อ่า
พี่อ่านตัวเต็ง สิบหก ปีของเรา โดนทำโทษก่อน
โดนทำโทษก่อน
เลือกเลยอ่ะ
ครับ
พี่อ่านจะต้องโดนดีดหน้าผากห้าทีกอง ห้าที เดี๋ยว เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะนี่ก็คือสาวสวยของเรานะคะ ประจำภาคตะวันออก
สวัสดีครับชื่อนายธนารัตน์เทพแก้วชื่อเล่นชื่อหลิวดูแลสาขาเดอะมอลล์หัวหินและก็โลตัสหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ่า ให้บอกชื่อสาขาของเรานะคะ ของ Thammachart Seafood ทั้งหมด ห้า สาขาภายใน สิบ วินาที หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ
บูพอร์ตหัวหินโลตัสหัวหินพารากอนเอ็มควอเทียเอ็มคิวเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์
ผมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะ เซ็นทรัลอะไร
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์เวิลด์เวิลด์
ต้องเซ็นทรัลเวิลด์อ่า
ครับ ว่างๆก็ไปเที่ยวได้ครับ
อ่ามีของรางวัลให้พี่หลิวด้วยค่ะ ขอบคุณพี่หลิวนะคะ
ครับเอ่อชื่อปรีดาศรีราชัยครับผม
อยู่กับเรามากี่ปีแล้วนะ
อยู่มาสิบสามปีแล้วครับ
อ่า ก็คือภาคอีสานเนี่ยเราเป็นคนดูแลนะอ่า
ครับผม ครับผม
ป๊าดมานี่ อ่า สายพันธุ์แซลมอนห้าชนิดขึ้นไป เริ่มเลยค่ะ
คิงแซลมอนแทสมาเนียนเทา ออร์แกนิกแล้วก็
ให้เลือกว่าจะโดนทำโทษอะไรนะ เลือกให้แล้วกัน ปั่นจิ้งหรีด อ่ะหนึ่งหนึ่ง จิ้งหรีดโดนฉีดยาฆ่าแมลงแหละ อี ก่อนที่จะพาพี่ปีดาไปเก็บนะคะ พี่ปีดาฝากเนื้อฝากตัวไว้ก่อนได้นะ
ครับ ก็ฝากติดตาม Thammachart Seafood เราด้วยนะครับผมมีสินค้าหลากหลายรายการนะครับ สามารถเข้าไปห้างชั้นนำบิ๊กซีโลตัสหรือเซ็นทรัลท็อปได้นะครับผม
โอ้โห
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาวังกลางค่ะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าสาขาดูแลที่สุราษฎร์ค่ะ เป็นท็อปสุราษฎร์แล้วก็บิ๊กซีสุราษฎร์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
เมย์ค่ะ
น้องเมย์น้องเมย์อยู่กับธรรมชาติซีฟู้ดมานานขนาดไหนแล้วคะ
หกปีแล้วค่ะ
อ่ะอ่าจังหวัดที่มีสาขาของเราห้าจังหวัดขึ้นไปหนึ่งสองสามไปค่ะ
มีสุราษฎร์ค่ะ แล้วก็นครศรีธรรมราช ภูเก็ต
อ่า
แล้วก็เป็นกรุงเทพมหานคร หัวหัวหินค่ะ
ว่าเอ๊ะพอเห็นไม่ใช่จังหวัดเห็นคนสวยต้องต้องทำโทษ สกอตจำยี่สิบทีค่ะใส่ให้น้องเมย์ด้วยค่ะหนึ่งสองสามเออสี่เออห้าหกอ่ะฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนค่ะ
ขอพักหายใจสักแป๊บ
ขอหายใจก่อน
ค่ะ ก็ขอฝาก Thammachart Seafood ด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสาขาทั่วประเทศค่ะ มีอาหารสดใหม่ให้พร้อมรับประทานค่ะ
เราก็ถ้าจะอยากเจอน้องเมย์ก็ต้องไปที่สาขา
สุราษฎร์ธานีค่ะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ
โอเค อ่าขอบคุณนะคะค่ะวันนี้ธรรมชาติซีฟู้ดกับ Seafood Therapy ก็ได้มาเห็นบรรยากาศนะคะที่บ้านธรรมชาติซีฟู้ดของเราเนาะว่าทุกเดือนเรามีการประชุมยังไงนะคะแล้วก็ความรู้ความสามารถของพี่ๆน้องๆของเราทุกคนเนี่ยอัดแน่นขนาดไหนนะกดไลค์ Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคนด้วยนะวันนี้หลานแล้วก็ทีมงานทุกคนจากธรรมชาติซีฟู้ดและ Seafood Therapy นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
คุณยี่ค่ะ คุณยี่ใส่แว่นดำทำไมคะวันนี้
จริงๆแล้วเพราะเราเท่เอาจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพราะว่าแอบตาเจ็บแต่ก็คือแบบอยากจะมาอยากมาเจอกับทุกคนเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Seafood Therapy อี พี พิเศษนะคะ อยู่กับคุณยี่หร่านชื่อสาขาค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
เอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียสยามพารากอนสาขาชิดลมเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ตบมือ